วันนี้คุณเริ่มปั่นจักรยานแล้วหรือยัง คุณเคยรู้หรือไม่ว่าบนโลกเรามีการใช้จักรยานมากน้อยขนาดไหน ทวีปยุโรปมีสองประเทศที่ใช้จักรยานมากที่สุดคือประเทศเดนมาร์ก และประเทศเนเธอร์แลนด์ ส่วนทวีปเอเชียของเราก็มีสองประเทศที่ใช้จักรยานมากที่สุดคือประเทศจีน และประเทศญี่ปุ่น แล้วประเทศไทยล่ะ มีประชากรถึง หกสิบสี่ ล้านคน คุณคิดว่าประเทศไทยปั่นจักรยานกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยใช้เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะอะไร ต้องเสียเวลาไปต่อรถอื่น ไปมอเตอร์ไซค์เร็วกว่า แดดร้อน ฝนตก ไหนจะควันจากรถอีกล่ะ เนื่องจากคนส่วนใหญ่ไม่เคยปั่นจักรยานในกรุงเทพถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปลอดภัยจะมีคนออกมาปั่นจักรยานถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และยังมีถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยอมให้แบ่งพื้นที่มาทำเลนจักรยานอีกด้วย แล้วทำไมเราถึงต้องปั่นจักรยานในชีวิตประจำวันกันมากขึ้น คุณอาจไม่รู้ว่าคนในกรุงเทพปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ถึง เจ็ดจุดสาม ตันต่อคนต่อปี เทียบเท่ากับคนนิวยอร์ก และยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยชาวโลกที่ปล่อยแค่ หนึ่ง ตันต่อคนต่อปี ผลที่ตามมาคือการเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ แต่ถ้าเราลองหันมาปั่นจักรยานไปทำงานประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรต่อวัน เราสามารถช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ลงถึง เก้าร้อย กิโลกรัมต่อปี แล้วคุณยังรู้อีกไหมว่า คนส่วนใหญ่ขับรถไปทำงานถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้รถประจำทาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และใช้จักรยานแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนที่ขับรถไปทำงานลองเปลี่ยนมาใช้จักรยานแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ สามารถทำให้การจราจรดีขึ้น และถ้าคุณคิดจะลดความอ้วน จักรยานก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยทีเดียว เพราะการปั่นจักรยานราว ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับคุณเบิร์นไขมันทิ้งไปได้ถึง หกร้อย แคลอรี่ต่อชั่วโมง แล้วหากขี่วันละหนึ่งชั่วโมงทุกวันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ หมายความว่าคุณจะสลายไขมันส่วนเกินทิ้งไปได้ถึงสัปดาห์ละ สี่พันสองร้อย แคลอรี่เลยทีเดียว ที่จอดรถในกรุงเทพ The Emporium Shopping Complex หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด สวนลุมพินี ประตูหนึ่ง K Village อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย Park and Ride เดอะมอลล์บางแค ซี ดี ซี Crystal Design Center Fortune Town เสียค่าที่จอด ยี่สิบ บาท ซี พี Tower สาม เสียค่าที่จอด ยี่สิบ บาท อาคารจอดรถสยาม เสียค่าที่จอด ห้า บาท การปั่นจักรยานบนถนนในกรุงเทพไม่ยากอย่างที่คิด ก่อนอื่นสิ่งแรกที่ต้องควรมีคือทักษะการควบคุมจักรยานอย่างน้อยก็ปั่นมือเดียวได้ สอง ควรติดไฟหน้ารถหลังรถ สาม เลือกจักรยานที่พอดีเอาที่ขาแตะพื้นได้ สี่ เพื่อความปลอดภัยมีหมวกกันน็อกสักหน่อยก็จะดีมาก ห้า สังเกตทางที่เราปั่นและก็จำสภาพถนนว่าเป็นยังไงเพื่อหลบหลีก หก ทำตัวให้คนอื่นเห็นเราอยู่ตลอดโบกมือหรือแขนด้วยหน้ายิ้มและเป็นมิตร เจ็ด สื่อสารด้วยสายตากับคนขับรถคันอื่นๆเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ แปด พัฒนาทักษะการปั่นอยู่ตลอด เก้า เช็คลมยางตลอด สิบ ต้องมีสติทุกครั้งที่คุณจะปั่น เมื่อจักรยานถูกยกเป็นทางเลือกหนึ่งของการลดมลพิษในเมือง ลดการจราจร และยังทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วยังไม่ถึงเวลาอีกเหรอ ที่คุณจะส่งเสริมกันอย่างจริงจัง